เลิกแด้มเดิมทีเลยอ่ะผมจะทำนาเป็นหลักในพื้นที่ 12 ไร่ ทีนี้พอทำนาแล้วมันมีผลกระทบหลายอย่าง เช่นเรื่องราคา เรื่อง ต้นทุนที่สูง พอทำไปแล้ว มันประสบปัญหาเรื่องราคาพอเรา ราคาเราไม่สามารถที่จะตั้งเองได้ พอเราไปขายอย่างเงี้ย พอเราจะเกี่ยว สัก7 วันเกี่ยวนะเจอลม เจอภัยพิบัติ มันก็ล้มเสียหาย ข้าวก็ไม่ได้คุณภาพเราไปขายโรงสีมันก็ไม่ได้ราคา พอดี มันมีโครงการภัยแล้งของรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์ พอดีท่านหัวหน้าสมคิดท่านเกษตรจังหวัด ท่านก็ ส่งเสริมให้ปลูกกล้วยหอมทอง ก็เป็นการส่งออก ผมก็เลยไปลงชื่อที่ เกษตรโพธิ์ทอง ลงชื่อก็ได้หนอพันธุ์มาปลูก ปีแรกปลูกก็ยังไม่ ได้ผลผลิตดีเท่าที่ควร เพราะเรายังไม่ใช่มืออาชีพ พอปีที่สองเราเริ่มพัฒนาขึ้น มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะท่านหัวหน้าสมคิดท่าน เอาอาจารย์สุวัสด์ ท่านมาสอนเกี่ยวกับการทำปุ๋ยอินทรีย์ การใช้ชีวภาพ เพื่อลดต้นทุนมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ การปลูกกล้วยหอมเนี่ย ผมจะปลูก แบบผสมผสาน ไม่ได้ปลูกกล้วยหอมอย่างเดียว ผมจะมีกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้ากาบขาวก็จะมีสองสายพันธุ์ก็คือพันธุ์ปากช่อง50กับพันธุ์มะลิอ่องปลูกคู่กันไป เพราะเราจะลดความเสี่ยง เราจะไม่ปลูกกล้วยหอมอย่างเดียว เพราะกล้วยหอมเนี่ยมันจะมีปัญหา ส่วนรายได้ต่อปีนี้เราถ้าสมมุติว่าเป็นดอกแคเนาะ ถ้าตอนนี้เราเก็บได้วันละ30โลส่งทุกเช้าโลละ20 บาท ก็รอบหนึ่งแล้วเป็นสายบัวโลละ10 บาทเนี่ยเราส่งอ่างทองวันละประมาณ 30-40 โลก็เป็นรอบเย็น วันหนึ่งผมจะส่งผักประมาณ3ครั้ง ส่งตะแคตอนเช้ากับตอนบ่ายและตอนเย็นเนี่ยจะส่งเป็นสายบัว ส่วนกล้วยเนี่ย ผมตีคำนวณขั้นต่ำแบบ ไม่ได้ว่าเอาเต็มที่เลย ตีแค่เครือละ100 บาท ถ้าเราปลูก 2,000 ต้น ปีหนึ่งเราก็จะได้เงินประมาณ 200,000 บาท โดยไม่รวมกับพืชผักที่เราได้แต่ละวัน ตัวนั้นเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ มีเงินที่จะอยู่ได้ เพราะว่าเราขายกล้วยเนี่ย เราไม่ใช่ว่าเราได้แต่กล้วยอย่างเดียว เราสามารถจะได้หน่อกล้วยเพิ่มเข้าไปอีก และกล้วยน้ำว้าที่ผมปลูก ถ้าเราไม่เอาเครือ เราก็สามารถขายหัวปลีได้ ขายใบได้ และแล้วแต่เราจะเลือกขาย แล้วมันก็สร้างรายได้อีก เพราะน้ำว้าตอนเนี้ยอย่างที่ตลาดก็ซื้อกัน ถ้าสวยๆก็หวีละ 10 กว่าบาท เราก็จะส่งไป เครือหนึ่งมีกี่หวี 9 หวี 8 หวี 10 หวี ก็ขึ้นลงแล้วแต่ตลาด ถ้าเราปลูกใหม่ทุกเที่ยวมันไม่ไหวอะ มันต้นทุนสูง จนฝ่าว่าผลผลิตเราได้น้อยแล้ว แต่ละรุ่นเงี้ย เราถึงจะขยับที่อย่างเงี้ย อย่างจุดเนี้ยที่เราปลูกเราอาจจะขยับมาใส่ตามว่างได้